คุณผู้ชมคะวันนี้ฝุ่นแทบทุกพื้นที่นะคะยังคงหนักอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมอาจจะต้องสวมหน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่องไปอีกสามวันด้วยในขณะที่พื้นที่ภาคเหนือแม้ว่าวันนี้เนี่ยยังอาจจะไม่หนักมากถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะแต่มันก็ยังไม่ถึงจุดพีคค่ะจุดพีคของภาคเหนือเนี่ยก็อยู่ในช่วงมีนาคมถึงเมษายนเพราะเป็นช่วงของการเผาในภาคการเกษตรด้วยแล้วก็เผาในพื้นที่ป่ารวมถึงฝุ่นที่มาจากฝุ่นข้ามพรมแดนนะคะซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ไปพูดคุยหารือเรื่องนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดินทางถึงเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะถึงสถานการณ์และการแก้ปัญหาโดยกำชับให้ทุกหน่วยงานแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าช่วงต้นปีแบบนี้แน่นอนนะคะเป็นไฮซีซั่นของภาคเหนือด้วยเช่นเดียวกันและในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะก็มีแถลงการออกมาด้วยนะคะจากสภาลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่ที่พูดถึงกรณีของนายกรัฐมนตรีที่เดินทางขึ้นเหนือเพื่อไปจัดการเรื่องของฝุ่นพิษค่ะ หลังจากเดินไปถึงเดินทางไปถึงเชียงใหม่นะคะเมื่อช่วงค่ำวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีเองก็ถือโอกาสแวะทักทายประชาชนที่ตลาดช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับพูดถึงเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ว่าปีนี้ถ้าลองเทียบกันกับระยะเวลาเดียวกันของปีที่แล้วถือว่าฝุ่นลดลงไปเยอะนะคะรัฐบาลเองก็อยากจะรักษาระดับนี้เอาไว้โดยวันนี้ก็ย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาอย่างเต็มที่รวมถึงเรื่องของร่างพรบอากาศสะอาดเนี่ยก็จะถูกเสนอเข้าสภาช่วงบ่ายวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ในขณะที่ฝ่ายค้านมีความเคลื่อนไหวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะอย่างนายภัทรพงศ์ลีลาพัฒน์สสเชียงใหม่ของพรรคก้าวไกลเมื่อวานนี้ก็นำทีมไปแถลงเรียกร้องให้นายกลงนามเพื่อบรรจุร่างพรบฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนของพรรคก้าวไกลด้วยซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนในที่ประชุมสภาให้พิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งนายภัทรพงศ์เนี่ยก็บอกว่าร่างพรบอากาศสะอาดถูกบรรจุเข้าวาระเพื่อการพิจารณาในสภาวันนี้มีเพียงสี่ร่างและมีข่าวว่าจะประกบเข้าไปอีกสองร่างด้วยกันก็คือร่างของพรรคประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐจากทั้งหมดที่มีอยู่เจ็ดร่างด้วยกันนะคะพูดง่ายๆก็คือยังขาดของพรรคก้าวไกลที่นายกรัฐมนตรียังไม่ได้ลงนามรับรองเพราะว่าเป็นพรบการเงินโดยย้ำว่าร่างฉบับของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันมีหลักการสำคัญเหมือนกันจึงอยากจะให้พิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพียงแต่ว่ามีข้อกำหนดสำคัญเรื่องของการให้ผู้ประกอบการต้องจัดทำรายงานประจำปีและให้มีการเอาผิดกับผู้ประกอบการที่สนับสนุนให้เกิดมลพิษด้วยค่ะ
และความแตกต่างของพรรคก้าวไกลกับ ความแตกต่างของเรื่องของพรบอากาศสะอาดของคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็มีอยู่ชัดเจนเหมือนกันนั่นก็คือหนึ่งเลยของเราเนี่ย จะมีการลิงก์การเชื่อมระหว่างผู้กระทำผิดกับโทษให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแน่นอนครับเรื่องของโทษ ร่างพระราชบัญญัติของคณะรัฐมนตรีเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วเขามีโทษว่าผู้ใดที่ครอบครองเป็นเจ้าของในพื้นที่ที่ก่อให้เกิดมลพิษ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนทางตรงทางอ้อมเนี่ยมีความผิดถูกไหมครับ แต่ว่าเราจะลิงก์ตรงนี้ไปถึงผู้ประกอบการอย่างไร ของพรรคก้าวไกลเราจึงมีเรื่องของการจัดทำรายงานครับที่จะลิงก์สองจุดนี้เข้าสู่กัน การจัดทำรายงานตรงนี้เนี่ยผู้ประกอบการต้องทำรายงานทั้งระบบ supply chain ทั้งหมดเลย
คือก่อนหน้านี้ก้าวไกลก็กังวลนะคะว่าอาจจะมีปัญหาในทางการเมืองทำให้ร่างของพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ถูกนำไปพิจารณาด้วยแต่ว่าล่าสุดนะคะคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ลงนามร่างพรบอากาศสะอาดของพรรคก้าวไกลไปเรียบร้อยแล้วในขณะที่ขึ้นเหนือเลยนะคะแต่จะจบข้อคอรหานี้ได้ก็จะเป็นต้องไปดูในรายละเอียดของการพิจารณาร่างกฎหมายด้วยว่ามีเนื้อหาสำคัญที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาฝุ่นพิษด้วยหรือไม่นั่นเองค่ะให้คุณผู้ชมดูภาพเมื่อช่วงเช้าวันนี้นิดหนึ่งนะคะที่กองบิน สี่สิบเอ็ด ตำบลสุเทพ อำเภอเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็มีการยืนยันค่ะว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ลงนามเอกสารในร่างพรบอากาศสะอาดของพรรคก้าวไกลเรียบร้อยแล้วนะคะในขณะที่คณะทำงานนายกก็ได้เปิดเผยว่าร่างฉบับดังกล่าวนี้เพิ่งมาถึงนายกจึงลงนามทันทีเลยและส่งกลับไปที่สภาผู้แทนราษฎรทันทีด้วยในขณะที่นายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลประธานวิปฝ่ายค้านเองก็ออกมาขอบคุณทุกฝ่ายพร้อมกับยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่มองว่าไม่ควรรีบร้อนบรรจุวาระและไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกด้วยค่ะนั่นคือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในฝ่ายบริหารรัฐบาลและฝ่ายค้านนะคะที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาฝุ่นพิษในขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวจากภาคประชาชนเหมือนกัน อย่างเครือข่ายสภาลมหายใจภาคเหนือก็ได้ออกแถลงการเมื่อวานนี้นะคะโดยระบุว่ารู้สึกขอบคุณที่นายกขึ้นมาติดตามการแก้ปัญหาฝุ่นอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะแต่วิกฤตปัญหานี้มันสะสมมาอย่างเรื้อรังยังมีอีกหลายประเด็นที่ภาคประชาชนเนี่ยยังอยากเห็นความคืบหน้าอยู่นะคะอย่างเช่นการเตรียมการแก้ปัญหาไฟป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติภายใต้การดูแลของกรมป่าไม้ซึ่งรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายให้ลดพื้นที่ไฟไหม้ในสิบป่าสงวนแห่งชาติลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีนี้มีความซ้ำซ้อนจากการถ่ายโอนภารกิจไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและมีปัญหาเรื่องของงบประมาณในการอุดหนุนที่อาจจะไม่เพียงพอนะคะเท่ากับว่าพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดไฟในที่โล่งขนาดหนึ่งในสามของไฟในประเทศไทยยังไม่มีเจ้าภาพดูแลเรื่องนี้ชัดเจนค่ะคุณผู้ชมในขณะที่สถิติไฟไหม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติสิบแห่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกรวมกันแล้วเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งล้านไร่นะคะจึงขอให้รัฐบาลกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสื่อสารเรื่องนี้กันออกมาให้ชัดเจนมากขึ้นอย่างเช่นเปิดเผยกันออกมาเลยว่าแผนปฏิบัติการการบริหารเชื้อเพลิงการชิงเผาของรัฐนั้นจะทำยังไง จะมีพิกัดไหนบ้างที่จะทำเวลาเท่าไหร่และใครเป็นผู้รับผิดชอบนะคะรวมถึงความกังวลอื่นๆที่อาจจะตามมาค่ะอย่างเช่นเรื่องของฝุ่นควันข้ามแดนซึ่งปีที่ผ่านมาพื้นที่ชายแดนมีความวิกฤตนะคะอย่างเช่นจังหวัดเชียงรายเองก็ไม่สามารถประกาศพื้นที่ภัยพิบัติเพื่อบรรเทาผลกระทบได้ก็เป็นข้อเรียกร้องของประชาชนด้วยนะคะให้มีระเบียบรองรับเรื่องนี้ที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ไปดูเรื่องของร่างพรบกันสักนิดนึงก่อนนะคะคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยน่าจะมีร่างพรบที่เกี่ยวข้องกับการจัดการอากาศสะอาดเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร่างด้วยกันค่ะคุณผู้ชมโดยสรุปนะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปในเชิงการเมืองแต่ว่าสุดท้ายแล้วร่างกฎหมายอากาศสะอาดก็ถูกจับตาเหมือนกันว่าจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องของฝุ่นพิษได้อย่างจริงจังหรือไม่นะคะ ช่วงเช้าวันนี้ค่ะที่ประชุมสภาอยู่ระหว่างการพิจารณากระทู้ต่างๆแต่จากนั้นนะคะก็จะมีวาระสำคัญที่หลายฝ่ายกำลังจับจ้องนั่นก็คือการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาดนั่นเอง ซึ่งเดิมจะมีการบรรจุอยู่ในวาระสี่ร่างด้วยกันนะคะก็คือฉบับของครม.ที่เสนอเป็นเรื่องเร่งด่วนนำเสนอโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีฉบับของพรรคเพื่อไทยฉบับของภูมิใจไทยและฉบับของภาคประชาชนและคาดว่าจะมีอีกสามร่างประกบไปด้วยนะคะก็คือร่างของพรรคประชาธิปัตย์ร่างของพลังประชารัฐและร่างของพรรคก้าวไกลค่ะ เรื่องนี้รองศาสตราจารย์วิษณุอรรถวานิชนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมร่างและผลักดันพรบอากาศสะอาดที่เตรียมจะเข้าพิจารณาในสภาช่วงบ่ายวันนี้ก็บอกว่านี่เป็นนิมิตหมายอันดี และคาดหวังว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะใช้ร่างไหน ก็จะต้องยึดหลักการสำคัญก็คือสิทธิของประชาชนซึ่งร่างภาคประชาชนนั้นเน้นย้ำเรื่องนี้นะคะรวมถึงการผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวถ้าหากจะมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลจริงกฎหมายก็ควรมีเขี้ยวเล็บด้วยค่ะเขี้ยวเล็บที่ว่าเนี่ยก็ตัวอย่างเช่นการมีกองทุนสิ่งแวดล้อมที่พูดถึงผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายและการเอาเงินไปใช้ในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเพียงแค่กฎหมายที่กำหนดแค่อำนาจหน้าที่เท่านั้นแต่ไม่มีเขี้ยวเล็บนะคะอย่างที่เล่าไปค่ะ การบริหารของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและการจัดสรรงบประมาณก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะซึ่งหลายๆร่างค่ะโดยเฉพาะของภาคการเมืองเองไม่มีเรื่องนี้ก็เลยมีความกังวลค่ะว่าพรบถ้าเป็นพรบการเงินจะถูกตีตกแต่ถ้าไม่มีเรื่องนี้กฎหมายก็คือไม่มีเขี้ยวเล็บนะคะบางประเทศเนี่ยมีการบังคับใช้กฎหมายคล้ายกันแบบนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้อันนี้ก็เป็นความกังวลที่นักวิชาการเนี่ยก็ ตั้งข้อสังเกตมานะคะคุณผู้ชม ว่าการพิจารณาร่างกฎหมายนั้นควรจะมีรายละเอียดที่มันสำคัญจริงๆอย่างเรื่องของกองทุนการกำหนดโทษให้ผู้ที่ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายจริงๆอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะคะที่อาจจะต้องมีอยู่ในกฎหมายที่จะออกมาด้วยค่ะ และอย่างที่เราเล่าไปนะคะคุณผู้ชมว่าคู่ขนานกันมาภาคประชาชนเองก็มีความพยายามนะคะที่จะออกแถลงการเพื่อขอบคุณนายกรัฐมนตรีนะคะที่ลงพื้นที่ไปเพื่อ ช่วยเหลือเพื่อไปดูพื้นที่จริงๆแต่ว่าอย่างหนึ่งนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่พยายามจะทำเองด้วยเนี่ยนะคะก็คือการมีโมเดลบริหารจัดการเชื้อเพลิงในเขตป่าสงวนซึ่งภาคประชาชนเนี่ยก็เตรียมทำกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ